สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บี เจ Channel เพื่อนๆครับวันนี้จะพามาดูพืชสมุนไพรอีกชนิดหนึ่ง เขาจัดอยู่ในวงของทานตะวัน นะครับ เป็น กลุ่ม พืชสมุนไพรประเภทหญ้า เขามีชื่อว่า หญ้าดอกขาวครับเพื่อนๆ หญ้าดอกขาวนี้มีชื่อเรียกตามท้องถิ่นต่างๆหลายชื่อ เช่น หญ้าสามวัน เสือสามขา ถั่วแฮดิน ฝรั่งโคก ก้านทูบ ต้นทูบ หนาดหนา หญ้าละออง หญ้าดอกขาว หญ้าหมอน้อย เสียหางเช่า และอื่นๆ หญ้าดอกขาวจัดเป็นจัดเป็นพันไม้กลางแจ้ง ที่สามารถเจริญเติบโตได้ดีในทุกที่ตลอดทั้งปี ชอบน้ำและความชื้นปานกลาง มักพบตามที่รกร้างว่างเปล่า ตามที่ไร่ที่สวนตามข้างทาง พบทุกภาค จัดเป็นวัชพืชทางการเกษตรที่มีปัญหา กับ พี่น้องเกษตรกร และสร้างปัญหาไม่น้อยนะครับ เป็นพันไม้ล้มลุกที่มีขนาดเล็กประมาณ ที่มีอายุ หนึ่งถึงห้า ปีนะครับ มีความสูง ยี่สิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร นะครับ สาเหตุที่อยากให้เพื่อนๆดูก็เพราะว่า เขาเป็นพืชสมุนไพรที่มีสรรพคุณทางยาดีมากๆ ขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ด ประสิทธิภาพในการขยายพันธุ์ก็ เก้าสิบ ลักษณะใบ เป็นใบเดี่ยวออกเรียงสลับ นี่ครับเป็นใบเดี่ยว ออกเรียงสลับ ลักษณะใบเป็นรูปไข่ รูป ไข่กลับ รูปขอบขนาน ปลายใบมนหรือแหลม โคนใบ มนหรือแหลม นะครับ ขอบใบหยัก หรือเป็นฟันจัก ฟันเลื่อยห่างๆ ลักษณะดอก นี่คือ ลักษณะดอกของเขา มีดอกแก่ เดี๋ยวจะพาไปดูดอกที่ นี่คือลักษณะของดอกแก่ของเขา เป็นลักษณะดอกที่ พร้อมจะมีการขยายพันธุ์กระจายพันธุ์ สีดอกของเขาสวย นี่คือดอกของหญ้าดอกขาวเพื่อนๆ สรรพคุณทางยา ลักษณะการใช้คือใช้ทั้งต้น ตากแห้ง ใช้ลดความดันโลหิต แก้ดีซ่าน รักษาอาการหืดหอบ รักษาอาการตับอักเสบ แก้บิด แก้หวัด ลดไข้ แก้ท้องเสีย แก้การปวดท้อง แก้ ผื่นคัน โรคผิวหนัง สรรพคุณทางยาของเขาดี ขับปัสสาวะ รักษาอาการโรคนิ่ว ราก แก้บวมน้ำ ขับปัสสาวะ แก้ซางตะกั่ว ทั้งต้นมีรสขมชุ่ม เป็นยาเย็นออกฤทธิ์ต่อตับและปอด มีสรรพคุณทำให้เลือดเย็น เป็นยาแก้พิษ ทั้งต้นบำรุงกำลัง แก้ริดสีดวงทวาร นี่คือสรรพคุณทางยา อย่างดีของต้นสมุนไพรหญ้าดอกขาวเพื่อนๆ ส่วนมากที่เขาใช้เขาก็ ใช้ทั้งต้นก็คือดึงเขาดึงขึ้นทั้งราก ไปทำความสะอาด สับให้ สับห่างๆนะครับ สับห่างๆแล้วก็ ล้างให้สะอาดแล้วก็ตากแดด ทำเป็นชาชง สรรพคุณ เอกของเขาก็คือ รักษาอาการปอด ปอดอักเสบตับอักเสบ แก้ไข้ ขับปัสสาวะนี่ประมาณนี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดู ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดติดตาม พร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อนๆจะไม่ได้พลาดคลิปอันเป็นประโยชน์และสาระในคลิปต่อไปคลิปนี้ ลากันเพียงแค่นี้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม